จะทำยังไง ขุมกำลังใหญ่ผู้เล่นดี
ทางเลือกเยอะ
แจ๋ว
แจ๋ว แต่มันก็ต้องมาแลกกับการที่คุณต้องตัดสินใจให้ถูกต้องด้วยนะอา
อ่าถูกอ้าว กลับไปที่อาร์เน่อ สล็อต
โอ้โฮ ไปอีกเหรอ
ไม่ใช่ ปัญหาเหมือนกัน
<laughs> เข้าใจ
ขุมกำลังเก่าดีอยู่แล้ว เพิ่มตัวเก่งมาเต็มเลย
เออ เออเป็นไง
ปัญหาแบบนี้แหละ
เออ จูนเครื่องใหม่เนี่ย
บริหารจัดการยังไงแล้วถ้าสมมุตินะ
เออ
ผมชอบมองโลกในแง่ร้าย
อืม
สมมุติว่า Arteta เนี่ย ได้ผู้เล่นกลับมาหมดเลย เชซุสอีกตัวเอาดิ
อืม โอ้ ไอ้นี่ก็
Arteta จะเป็นแบบสล็อตไหม
เออนึกออกไหม
ไอ้
เออ
แหม ตรงนี้ก็อืม
นี่ก็จิ้มลิ้มดีนะ อุ๊ยนี่ก็อืมน่ารักดีนะ
อืมอืมไอ้นี่ก็มาเคาะประตูจังเลยลูกพี่
<chuckles>
ผมหายแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
เอ อ
เตะลมให้ดูด้วย
โอ้โฮโชว์เลยวิ่งแบบเออ <chuckles> เออ
ชกลมเลย ลูกพี่อืม อ่ะ เดี๋ยวมึงเกมหน้าอะไรก็ว่าไปอ่ะ
เออ
เอาไอ้นี่ออก กำลังเล่นดีๆอยู่
เอออ้าว โอ้โฮลูกพี่
อ้าวไอ้นี่ออก
ผมกำลังเครื่องติดเลยเออ
ออกไปเกมเดียวไม่เป็นไรสองเกมมาแล้ว ลูกพี่ ผมกำลังเล่นดีๆอยู่ เอาออกไหมเนี่ย แล้วเอาผมไปเล่นปีกซ้ายทำไม เอาละ Arteta แม่งจะคิดแล้ว คืออันนี้เป็นปัญหาเรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องตลก
ซึ่งเกิดขึ้นกับทีมในระดับที่มีคุณภาพเชิงลึกดี
อืม
ๆ แบบเนี้ย
ระดับท็อปนี่แหละ
ระดับท็อปนี่แหละคุณต้องเจอ
ผมบอกเลย
เพราะฉะนั้นคนที่แก้ปัญหาก็คือคนที่บริหารจัดการ
นั่นแหละ
คุณต้องตัดสินใจ
ทำยังไงอ่ะ
ทำยังไง นั่นแหละ
ให้ มันมีความสุข เอเซ่ เอเดการ์ด
ใช่
เมริโน
ใช่
เยเคเลส
อา ๆ
ทุกคนแม่งอยากเล่นหมดอ่ะ ถ้ากู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โห
อา
ถ้าที่ผมเคยบอกถ้าเป็นวัวเป็นม้าเนี่ย ผูกไว้เนี่ยเชี่ยแม่งหายใจแบบ
ฟึดฟัดฟึดฟัดเลยเหรอ <chuckles>
เอาไงลูกพี่แม่ง โอ้โห เชี่ยแต่ละตัวแม่ง
ปล่อยเชือกผมหน่อยเถอะ อะไรเงี้ยเออ
เออแบบเหมือนลิงหลุดโซ่อ่ะโอ้โห
<chuckles>
หลุดไม่ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นจิตวิทยาจะคุยยังไง ให้มันอยู่ร่วมกันแล้วเป็นเนื้อเดียวกัน
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นขั้นบันไดก้าวข้ามในแต่หมายความว่า
ใช่
ถ้าคุณจะก้าวไปสู่อย่างที่เราคุยอะ โค้ชระดับท็อปขึ้นหิ้งอะ มันจะมีไอ้ติ่งเล็ก ๆ ตรงเนี้ย
อืม
ดูแลได้ ปกครองได้ โอบกอดได้ ด่าทอได้แต่เอาอยู่
อืม ใช่
อ่า คุณเอาอยู่หรือเปล่า
แล้วก็หักเลยก็มี
ก็มี
เราก็เห็นหลายครั้งแล้ว
ก็มี ก็มี
เยอะแยะกรณีโรนัลโดกับรุดฟานนิสลอยก็ชัด
เออ อา คุณต้องเลือกอะเออ
ทะเลาะกันทะเลาะกันนู่นนี่
ใช่ไหม
รุดก็ไม่ยอมทำไมกูไม่ได้เล่นเป็นสำรองได้ยังไงอะไร
เออ เออ เออ
ไอ้นี่ไม่ส่งบอลอะไรเงี้ย
เออ
เถียงกันจนจะชกกันที่สนามซ้อม หมายถึงรุดกับโรนัลโดอ่ะ
ครับ
สุดท้ายเฟอร์กี้ก็ต้องเลือก
อืม ป๋าก็ต้องเลือก
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายไง
ครับ
แต่มันเกิดขึ้นแน่นอน
อืม
กับทีมไหนแบบไหนเวลาไหนแล้วแต่
อืมๆ
ผมก็บอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะระดับอบต.บอลผ้าป่าบอลระดับโลก
เพราะสุดท้ายแล้วอะ
มึงก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละอืม
คุณเล่นได้แค่สิบเอ็ด คนครับ
เออ
ไม่มีเกินกว่านี้นะครับ